นี่พวกแกฉันอะไปเจอโปรไว้ในไอจีมันเป็นซื้อโดนัทอะซื้อ6แถม12แกสนใจกันไหม
อุ้ยน่าสนใจนะเอาด้วยเปล่า
เอาไหม โอเคงั้นเดี๋ยวฉันอะจะเป็นคนสั่งมานะแล้วพวกแกอะก็ค่อยโอนตังค์ให้ฉันอะ QR code โอนเลย
โอนแล้วเอาแล้วเขายังโอนแล้วนะ
โอเค โอเคครับ
เออแกคือฉันขอเป็นสิ้นเดือนได้ไหมอ่ะ
ได้แต่แกอย่าลืมนะเพราะว่าฉันก็จะช็อปเหมือนกันแกอย่าลืมนะ
เดี๋ยวฉันไปกด
โอเค
ให้นะ
โอเคครับอย่าลืมนะ
ได้กินฟรีอีกแล้ว
เฮ้ยอากาศร้อนจังหาอะไรเย็นๆมาสั่งมากินกันไหม
ได้เอาดิร้อนดี
เขามีโปรซื้อ3แถม1จากร้านกาแฟที่เปิดใหม่อยู่อ่ะ สั่งมากันไหม
ได้เอาดิ
เอาด้วย งั้นเดี๋ยวเขาออกให้ก่อนนะ ได้
เดี๋ยวโอนให้นะ
ได้ได้ได้
แกแต่ว่า เดี๋ยวฉันไปกดเงินสดมาให้นะ
อ๋อได้ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราออกให้ก่อนนะ
ใช่ไหมโอเค
มันจะได้กินฟรีอีกแล้วดิ เฮ้ยพวกแกจำวันนั้นได้ป่ะที่เราสั่งโดนัทกินกันอะเชื่อไม่ได้ตังค์จากนี้เลยอะ
ไม่เหมือนกันเลย เราก็ยังไม่ได้ตังค่าน้ำจากมิ้นเลยอ่ะ
ไม่เอาทำไมอ่ะ
ทำไมมิ้นทำอย่างนั้นอ่ะหรือว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ
ไม่รู้เหมือนกันแต่มันก็หลายรอบแล้วนะ
ใช่ไหมทำยังไงกันดีอ่ะ
ฉันว่าเราต้องดัดนิสัยมิ้นกันแล้วแหละ
ฉันคิดอะไรออกแล้ว เออเนี่ยจะถึงวันเกิดแฟนแกแล้วนี่ แกซื้ออะไรให้เขาอ่ะ
เฮ้ยเออจริงด้วย ฉันน่ะมีของที่อยากได้ แต่ว่าฉันน่ะสั่งไม่เป็นแอปเนี้ยเป็นภาษาอังกฤษอ่ะ
อ๋อ เอ้ยแอปนี้เราสั่งเป็นนะ เดี๋ยวเราสั่งให้เอาไหม
จริงเหรอ
ได้ดิ
เอาสิ เฮ้ยแกดูนี่ดิน่ารักมากเหมาะกับแบบซื้อเป็นของขวัญวันเกิดให้แฟนแบบสำหรับคนพิเศษน่ารักมาก
น่ารัก
เฮ้ยแกเค้กร้านนี้ก็น่ากินนะแกเอาไหม
เฮ้ยเอาเอาฉันเอาหมดเลย
เฮ้ยโอเคงั้นเดี๋ยวพวกแกส่งรูปเข้ามาให้เรานะ แล้วเดี๋ยวเราไปสั่งให้ แล้วก็ตัดบัตรเราก่อน แล้วแกค่อยจ่ายให้นะ
ฉันฝากด้วยนะ
ได้เลย ทำกับคนอื่นไว้เยอะอ่ะ เดี๋ยวแกก็ได้รู้ว่ามันจะเป็นยังไง
สวัสดีค่ะใช่คุณมีหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
คือฉันรับของเลยค่ะพอดีว่ามีพัสดุมาส่ง มาแล้ว เป็นยอดชำระปลายทางนะคะ1,000 บาท
อะไรนะ ไม่ได้ตัดบัตรไปก่อนเหรอคะ
ไม่ค่ะ มันแจ้งว่าเป็นชำระปลายทางค่ะ
ไม่ใช่ของฉันค่ะ ฉันไม่ได้สั่ง
แต่เป็นชื่อคุณแล้วคุณก็ชำระเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็ได้ นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่พวกแกไหนบอกว่าจะตัดบัตรไปก่อนไง อ้าวเราไม่ได้ตัดบัตรไปก่อนเหรอแต่ว่ายังไงมันก็เป็นของที่แกสั่งอยู่แล้วนี่
ใช่แกสั่งเองก็จ่ายเองสิ
อืม
แล้วที่แกติดเงินพวกฉันไว้อะแกยังไม่ได้คืนเลยนะ
ใช่ติดเงินใครไว้บ้างอ่ะอย่าลืมไปคืนเขาเหมือนกันนะ
ถ้าเราทำผิดพลาดกับคนอื่น การกล่าวคำขอโทษ โดยเฉพาะกับคนที่มีคุณค่าในชีวิตเรา จะช่วยให้เรารักษาความสัมพันธ์นั้นๆ ได้ ถ้าเราทำผิดพลาดกับตัวเอง พิจารณาความผิดพลาดนั้น ศึกษาเป็นบทเรียน และเริ่มต้นใหม่ให้ดีกว่าเดิม บอกกับตัวเองว่า ฉันจะไม่ให้เรื่องแบบนี้มาทำลายชีวิตของฉันอีกต่อไปแล้ว